ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เขียวสดใสใช่ไหมครับวันนี้เขียวสดใสใช่ไหมแต่ ใช่ คนเพิ่งเปิดมาเห็นเขียวๆนะครับ อย่าไว้วางใจนะครับมาเช้าบวกไป 22 นะครับ บวกไป 22 นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ 1612 นะครับ แล้วโดนถีบกระเด็นลงมา ตอนนี้เหลือแค่บวก 11 จุดนะครับ กลับมาที่ 1601.06 นะครับ แล้วกลุ่มแบงค์นะครับ กลุ่มแบงค์ยังเดินเทอยู่นะครับ นี่นี่เคแบงค์ยังร่วงต่อนะครับ เคแบงค์ร่วงต่อนะครับพี่อ้าวตายแล้วปูนซีเมนต์ ขึ้น XD ครับเนี่ยลง 5 บาทครับ เกิดอะไรขึ้น ต้นทุนน้ำมันแพงหรืออย่างไรกันนะครับAOT วันนี้ขึ้นมาต้อยหนึ่งนะครับ 25 บาท 25 ตังค์นะครับ 25 สตางค์นะครับ EA อ้าว EA มาครับ EA มาครับ EA น้องเอมานะครับ น้องเอ EA มานะครับเดลต้าบวกต่อ 24 บาทนะครับ เมื่อวานก็บวกประมาณ 24 บาทนะครับ วันนี้ช่วยดันดัชนีมานะครับ แล้วก็ BBL หุ้นแบงก์ยังแดงอยู่นะครับ U City วันนี้ขึ้นมายืนที่2บาท12 ได้แล้วนะครับ แล้วก็แถว2บาท10นะครับ ตอนนี้SCB นะครับก็เขียวนะครับ แต่บวกแค่ 50 สตางค์ครับ 124 นะครับปตทวันนี้สีเขียวนะครับ บวก 75 สตางค์เฮ้ปตทขึ้นแล้วชัยโยนะครับเอาละต่อมานะครับ CPO 25 ตังค์โต 25 สตางค์ผ่านนะครับGC ครับ GC ก็บวก 50 สตางค์นะครับนิดหน่อยนะครับ J มานะครับโอ้โหร่วงตามเหรียญนะครับ JFIN นะครับ JFIN คือเหรียญที่เทรดกันในบิตในคอยนะครับ ขึ้นจาก 16 บาท 20 นะครับ ดูกันตอน 20 นะครับ เผลอแป๊บเดียวขึ้นไป 160 170 นะครับ แล้วก็ทุบตุบลงมานะครับ ส่วนบิตส่วนคัพนะครับรายงานคัพเลยครับก็ขึ้นไปประมาณเกือบ 500 แล้วมั้งครับ แล้วก็ ลงมาเรียบร้อยครับ เหลือ 150ครับ 150 ขึ้น 150 2 วันครับ 2 วันจาก 150 100 บาทนะครับ ขึ้นไปเกือบ 500 ครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันนี้วันอังคารนะครับ จบเรียบร้อยครับ ก็ลงมาเหลือแต่ละครับ ประมาณ 150 บาทมั้ง ถ้าผมดูไม่ผิดนะ <laughs> แล้ว True ทูทุยนะครับ ทูทุยนะครับ วันนี้ 466 นะครับ KCE นะครับ ใกล้ร้อยแล้วนะครับ แต่เห็นวนอยู่ 60 วนอยู่ 92 นานมากนะครับ หลายวันแล้วนะ หลายวันแล้วนะดูหน่อย ย้อนหน่อย ย้อนหน่อย นะครับ เกาะอยู่ 92 นานมากครับนี่นะครับ เกาะอยู่นี่ไซด์เวย์นานอยู่นะครับเนี่ย ตึบตับตึบตับอยู่นี่นะครับ KCE แล้วก็ฮานานะครับ แข่งกันนะครับ KC กับฮานาแข่งกันนะ ใครจะไปร้อยก่อนกันนะครับ นะครับวันนี้ฮานากระชากหนีไปหน่อยนึงนะครับ หนีไปช่วงตัวหนึ่งนะครับ หนีไป19นะครับ เดี๋ยว KC เขาวิ่งตามท็อปวันนี้เหลืองๆนะครับ JMT นะครับเห็นไหม JMT JMart ต้องดูซิงเกอร์ด้วยนะครับ JMT JMart ซิงเกอร์ ซิงเกิลซิงเกิลนะครับ เนี่ยชอบนึกว่าทำจักรกันใช่ไหมล่ะนะ49 บาทนะครับ อย่าทำไปเล่นไปนะครับ รอบนั้นผมมันจาก2-3 บาทขึ้นมา 22 ผมไม่ขายครับลงมา 3-4 บาทใหม่วันเนี้ยแล้ววันนี้จาก 3-4 บาทตอนโควิดนะครับ เนี่ยขึ้นมา 49 นะครับ เอาสิ เอาของเขาสินะครับ สภาพคล่องคือจริงๆหุ้นมันน้อยนะครับ ก็หุ้นมันน้อยแหละนะครับ ก็ ราคา ขึ้นได้แบบสะดวกโยทินเลยนะครับSTA วันนี้แดงนะครับ STA แดงนะครับ สีตางแดงนะครับฮานาบวก3บาทนะครับ น้องมิ้นวันนี้เหลืองนะครับ เสมอตัวนะครับ วันนี้เดินเรือลงนะครับ เมื่อวานบวก2บาทกว่า วันนี้ก็ลง2บาทกว่านะครับ ตอนนี้ RCL อยู่ที่4บาท40บาท75สตางค์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ RCH นะครับ RCH แล้วก็ SCGP แล้วกระดาษนะครับ สีเหลืองครับ BTS วันนี้บวก25สตางค์นะครับ สวัสดแดงนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวจี๊ดนะ ตัวจี๊ดนะครับ TNDT เล่นต่อนะครับ TNDT แล้วดูแล้วเนี่ยสนใจซีโม่ซีโม่ดูซีโม่เดี๋ยวดู เนี่ยนะ3บาทนะครับ นี่ถือว่าไฮมากเลยนะครับ เป็นราคาเมื่อ 15 ปีที่แล้วเลยครับ เล่นกันอยู่ 3-4 บาทนะครับ แล้วก็ลงไปบาทนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย นะครับ อย่างกับหุ้นวัฏจักรเลยครับเนี่ยหุ้นทำ organize นะครับ organize เนี่ยซีโม่เนี่ย CMO นะครับเนี่ย อย่างกับหุ้นวัฏจักรเลยนะแฟนซียังขึ้นต่อนะครับ แล้วก็สโตเวอร์นี่เห็นหลายวันนะครับ ก็1สตางค์ครับ สภาพคล่องมีไหมอ่ะ ฝั่งละ800ล้านนะครับ bid 800ล้านนะครับ แต่ offer มีแค่200ล้านนะครับ กล้าฟาดไหมครับกล้าฟาดไหม แล้วก็ปีชานี้ขึ้นมาเล่นอีกนะครับ แล้วก็ปีชาแล้วก็สัมมากรนะครับ เน็กมาครับวันนี้เน็กมา80ตังค์ครับเน็กนะครับเน็กเน็กเน็กแล้วก็ฟินันเซียนะฟินันเซียนะ FSS นะครับฟินันเซียตัวนี้นี่โหจี๊ดมากครับขึ้นลงน่ากลัวมากแล้ววันนั้นนะครับไหนนะครับ EA บวกนะมาโคก็ตามมาด้วยไหมมาโคนะครับที่แนะนำไว้นะครับเดลต้านะครับ แล้วก็ MPAT ก็ไม่มีสภาพคล่องนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ นะครับสัมภากรมานะครับสัมภากรต่ำ book นะครับ หุ้นสัมภากรเป็นหุ้นต่ำ book นะครับ เป็นหุ้นต่ำ book นะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มพอร์ตนะครับ อยากจะ take over นะครับ ต้องตัวเนี้ยต้องตัวเนี้ยนะครับ แต่ของเขาเป็นบ้านเดี่ยวหมดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นบ้านเดี่ยวหมดนะครับ แล้วก็ทำออก ประมาณที่โซนทางนนทบุรี แล้วก็มีทางรังสิตคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4นะครับรุ่นมีคลอง6ด้วยครับโครงการใหม่นะครับ แล้วที่มินบุรีนะครับนะ แต่แถวสำโรงบ้านผมไม่มีโครงการสัมภากรนะครับ เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ อาจจะต้องถ้าอยากซื้อก็ต้องนุ่น ย้ายบ้านไปอยู่แถวรังสิตนะครับ หรืออยู่แถวนางนนทบุรีนะครับ ราชพฤกษ์นะครับ โอเชียนนะครับโอเชียนนะครับ NC Housing มาด้วยนะครับNCAP มานี้มานะครับ เอา NCAP ดีไหมเอา NCAP เดี๋ยว NCAP เล็งไว้ก่อน NCAP ครับจดไว้หนึ่งตัวนะครับ NCAP นะครับ NCAP แล้วก็ TVI นะครับ เพราะวัน TVI ก็มาเงียบๆอย่างเงี้ยวันนี้เอาดู NCAP แล้วกันนะครับ TVI ก่อนนะครับ TY วันนี้ก็ ยังไม่จี๊ดนะครับ และแผน B นะครับแผน B PLAN แผน B BNK นะครับวันนี้ไม่ลงต่อนะครับ เริ่มยืนระยะแล้วยืนแล้วครับ ยืนแข็งแล้วนะBE B8 นะครับ BX นะครับ36 บาทนะครับดู Big ดู B Big นะครับ B Big B Big ผมจะหาจังหวะขาย ไม่รู้จะขายตรงไหนดีนะครับ55 บาทนะครับเอา60 บาทจะถึงไหม60 บาทถึงยอมปล่อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู TNDT นะครับ ใครกล้าเข้า TNDT วันนี้บ้างไหมครับ TNDT นะครับ195 ceiling วันนี้จะอยู่ที่2บาท10นะครับ อีกประมาณ15 สตางค์นะครับ กล้าเข้าไหมอ่ะ มันกระชากกระชากอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเผลอๆแป๊บเดียวอาจจะลิ่งก็ได้นะครับ นะครับ CMO ก็ยัง4บาทยืนพื้นนะแต่นี่ยืนสองตัวนี้แข่งกันนะครับให้เลยวันนี้ TNDT กับ CMO เนี่ยใครจะ ceiling นะครับ ว่ากันเลยนะครับวางเงินเลยครับ วางเงินวางเงินนะครับ วางเงิน วางเงินครับ ไก่ทอดคนละจานคนละถาดนะครับทีมีทิปโฮดิ้งมาด้วยครับทิปโฮนะครับทิปโฮ ทิปโฮนะครับทิปโฮดิ้งไม่ยังนะครับยังนะครับ57 บาทนะครับ ผมมีแต่ทิปตัวเดิมที่ไม่ได้แปลงนะครับ นะครับ วันนี้ก็ตลาดนะดูตัว loss หน่อยครับ ตัวห่วยประจำวันนะครับสีตังโอ้สีตังติด สีตังลงนะครับนี่ สีตัง STG ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะครับ RCL ลงนะครับ แล้วก็ปิโก้อันเนี้ยซีโม่ไปแต่ปิโก้ไม่ไปแล้วแปลกนะปิโก้นี่ก็ทำเหมือนกับซีโม่นะครับ CMO นะครับ ปิโก้นะครับเห็นนะ A A B D นะครับ A B D แล้วก็ S M D นะครับนะครับที่ยูเรกาโอ้โหยูเรกาแป๊บเดียวลงมา2บาทกว่าแล้วครับ แล้วก็ IHM นะครับวินเมดนะครับเมื่อวานขึ้นนะครับเมื่อวานก็ขึ้นอยู่นะครับ ผลวันนี้ลงแรงใช่ไหมลงมานะครับ12ตังค์ครับไม่หนักเท่าไหร่ใช่ไหม เมื่อวานนั้นขึ้นไปเกือบ40ตังค์ใช่ไหมครับลากูน่านะครับลากูน่ากลุ่มโรงแรมนะครับ ตัวนี้ต่ำ book มหาศาลเลยนะลากูน่าเนี่ยนะครับ book เขาเกือบ70กว่าบาทแล้วมั้งครับนะครับ วันนี้เฮงนะครับ วันนี้เฮงเฮงนะครับ5บาทนะครับโดนด่าทุกวันนะครับตอน3บาทดีด่ากันจังนะครับด่ามันเฮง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 ซอโซ่นะครับเฮงซอโซ่นะครับนะครับสีพันวาเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยจบไปเลยนะสีพันวาจบเลยนะครับ แล้วก็ F ลอยนะครับ F ลอยเนี่ย นะครับ A B A B พิปเนี่ยใครยังเล่นอยู่ไหมครับเนี่ย A B พิปนะครับตัวเนี้ยลองไปดูกราฟดิครับ เล่นยังไงเนี่ย A B พิปเนี่ยนะครับ กราฟเดือนเลยแล้วกันโอ้โห AB เนี่ย อมตะบีกริมโอ้โหเนี่ยออกของแล้วเนี่ย9บาทนะครับ9บาทกี่บาทเนี่ย เล่นกัน9บาทนะครับวันนี้เหลือ2บาทเอาไงอ่ะนะครับ แล้วอย่าลืมอ่ะปิโก้นะครับ RCL ก่อนแล้วกันขู่หน่อยขู่ด้วยคุณกลุ่มเดินเรือนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยตอนโควิดนะครับเล่นกันเนี่ยนะครับ โควิด นี่นะครับ เล่นกัน3-4 บาทนะครับ เนี่ยนะแล้วขึ้นไปนะครับนี่ขึ้นไปเกือบ60นะครับ เกือบ70แล้วง่ายๆนะครับ70แล้วนะครับ70 60 บาทจะ67 บาทนะครับนะครับ ส่วน CMO นะครับ CMO ที่ให้ดูตะกี้นะครับCMO นะครับเห็นไหมนี่โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยนี่ถือว่า high แล้วเนี่ยแต่เมื่อก่อนก็ประมาณนี้นะครับนี่ โอ้ย high เหมือนก่อตั้งบริษัทใหม่เลยครับนี่นะครับโอ้ยเห็นไหมครับ CMO นะครับ นะ โอ้นะครับส่วนปิโก้เนี่ยครับปิโก้หรือออฟฟิศก็แถวบ้านผมอะอยู่แถวบ้านผมนะครับละเนี่ยแบริ่ง ปิโก้นะครับโอ้ปิโก้ถือเป็น มาจากราคาต่ำนะครับปิโก้มาจากบาทกว่าๆนะครับ สองตัวนี้เมื่อก่อนเล่นเหมือนกันนะครับราคาก็เริ่มต้นพอๆกันนะครับบาท2 บาทเหมือนกันนะครับ บาทหนึ่งขึ้นมา4 บาทนะครับใช่ไหมครับแต่ high เดิม7 บาทนะครับ high 7 บาทครับปิโก้นะแล้วลงมาตรงนี้นะครับนี่นะ ครับเนี่ย high ตอนปีเนี่ยประมาณปี18นะครับเนี่ยดันขึ้นไปเกือบ7 บาทนะครับแล้ววันนี้ราคา4 บาทนะครับแต่สภาพคล่องไม่มีครับสภาพคล่องไม่มีนะครับ SCB ครับ SCB ดูกราฟ SCB นะครับวันนี้ก็เรียบร้อยใช่ไหมครับ get SCB ดูเป็น week แล้วกันนะครับ SCB ดูเป็น week นะครับนะครับก็ย่อลงมานะครับ นะครับนี่แท่งเทียนชูดไปเลยนะครับเห็นไหม137นะครับ วันนี้ก็ลงมายังไม่เท่าไหร่นะครับลงนิดเดียวครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โชคดีครับโชคดีครับตอนนี้11จุดเหมือนเดิมนะครับยังอยู่11จุดนะครับ อันดับ1 K-Bank อันดับ2 SCC นะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ SCC นะครับผมไม่ได้ดูข่าวนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับเอาละ แตงนะครับแตงมา เหล็กมานะครับเน็ก ผลนะครับวันนี้ก็จะกระจายนะครับโกเบกนะครับโกเบกสวัสดีโอเคแบงค์เทตู้มาครับรับไปเลยครับใครรับไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับรายย่อยนะครับ เคแบงค์มาอีกตูมหนึ่งครับมาอีกตูมหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูมีตูมไหมเคแบงค์นะครับ นะครับฮานาPSL เทนะครับเทมาแล้ว มาโคมีไล่ซื้อไล่ขายอยู่นะครับแล้วก็มี GPSC นะครับสมิธนะครับสมิธนี่ก็หายไปนานนะครับหายไปนานแล้วครับนะครับสมิธนี่ไม่ค่อยเล่นแล้วครับ ก็ลืมไปได้ครับหุ้นตัวนี้นะครับ แต่มาเมื่อไหร่ต้องรีบเข้านะครับดูโฮมนะครับ23 บาท 20นะครับ23 บาท 20นะครับแล้วก็เบมน้องแบมน้องแบมนะครับน้องแบม20กว่าบาทนะครับ VPO นะครับอมตะ20กว่าบาทแล้วนะเฮงนะเฮงเฮงมีแรงเทขายมานะครับ K-Bank นะครับ K-Bank มาอีกแล้วนะครับ K-Bank โดนเทมาอีกแล้วนะครับ APL วันนี้7บาท50นะครับโมโนแดงนะครับแล้วก็ทาท่า 1.51 นะครับ นะครับก็วันนี้เท่านี้นะครับเท่านี้ครับโชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ TTA เทครับตูมไมตูมนะ TTA เทนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายโชคดีนะครับสวัสดีครับ Y up Y up นะครับ Y up นะครับสวัสดีครับทุกท่าน